สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจากแนวทางของวันอังคารวันที่ ยี่สิบหก เดือนแปด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะเดือนสิงหาจะมาพบกับแนวทางของแอนจอยตามเคยจ้าเมื่อกี้นี่เฮ็ดคลิปไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าผิดพลาดทางเทคนิคนะไม่ เฮ็ดใหม่อีกรอบหนึ่ง เฮ็ดไปแล้วก็ยังเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคอยู่นิดหนึ่ง สำหรับ แนวทางของวันจันทร์วันที่ ยี่สิบห้าจะสำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮาจะรอบเช้าให้เด่นหนึ่งกับหกสำหรับผลของรอบเช้าจะหก สี่ เก้าล่างสาม ห้าของเฮาถือว่าพลาดไปเนาะหก สี่อยู่หลักร้อยหลักสิบจะตัวเน้นเลยมาผิดตำแหน่งมาอยู่ตัวหน้าเลย ของเฮามี ของเฮามีอ่าหกห้า หกห้าหนึ่งห้าล่างเข้ามาสามห้า สำหรับ บนเข้ามาสี่เก้าของเฮามีหนึ่งเก้าแล้วก็หกเก้าเข้ามาสี่เก้าสำหรับล่างอ่าพลาดไป สำหรับรอบบ่ายจะให้เด่นเจ็ดกับหกผลของรอบบ่ายบนออกเก้าเก้าหนึ่งล่างเจ็ดเจ็ดสำหรับ แนวทางของเฮารอบบ่ายเด่นเจ็ดวิ่งลูกเจ็ดมาสองเด้งเนาะ เด่นเจ็ดวิ่งลูกเจ็ดมาสองเด้งจะใส่วิ่งใส่ลูกไทยยิบจับไปวิ่งไปลูดนี่คือ มาล่างเนาะเบิ้ลเจ็ดเจ็ดจ้ะ สำหรับเก้าหนึ่งของเฮาเก้าหนึ่งของเฮากะสลับเนาะอยู่เศร้าตัวเน้นเลยมาออกบ่ายจ้ะ สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของเฮามื้อนี้ก็ตามนี้เลยจ้ะสำหรับผลสรุปของที่ยี่สิบห้าจ้ะมื้อนี้ก็ตามต่อละกันเนาะสำหรับแนวทางของเฮาจ้ะ เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางมื้อนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆจ้ะอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้ะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่จะช่วยลงให้จ้ะ แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะ สำหรับแนวทางที่ลงให้ ล่าสุดเลยเนาะใหม่ๆเลยคือหุ้นเนาะจะสายหุ้นของเฮาคือหุ้นหุ้นจีนเนาะหุ้นจีนนี่ลงให้มือแรกจ้ะวันที่ยี่สิบห้าวันจันทร์จ้ะ ลงให้มือแรกอะสลบโอ้โหเจอถ่ายยากเนาะสำหรับหุ้นจีนเมื่อวานนี้ผลออกเช้าบ่ายนี่ศูนย์เดินดีเนาะสำหรับศูนย์สามนี่รอบเช้าถ้าจำบ่ผิดก็เป็นของตัวเก่าเนาะตัวเก่าวันที่ ยี่สิบสองวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะมื้อนี้มาออกศูนย์สามอีกสำหรับรอบเช้าสามบนสามล่างหุ้นจีนสำหรับรอบบ่ายศูนย์บนศูนย์ล่างโอ้โห แนวทางหุ้นจีนกับหุ้นฮั่งเส็งหุ้นนี้ก็อีกกับบ่ค่อยแตกต่าง บ่ค่อยแตกต่างกันช่วงพลาดกับพลาดคักเด้อจ้ะ ไอ้ตามที่เคยเฮ็ดมาเลยยามเข้ากับเข้าคักเข้าในยามพลาดก็คือกันบ่มีหยังแตกต่างกันหุ้นเนาะแนวทางเราจะเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะมีเข้าแล้วก็มีหลุดจ้ะ สำหรับมื้อนี้ฮั่งเส็งของเฮารุ่นต่อจ้ะ รอบเช้าให้เด่นเจ็ดกับหก วิ่งลูดจะใส่วิ่งสลุดถ้ามักถ้าชอบวิ่งลูดได้จ้ามักตัวใดชอบตัวใดวิ่งลูดได้จ้าเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า หกสี่ หกเก้า หกสาม หกเจ็ด หกหนึ่ง รอบบ่ายให้เด่นสองกับหนึ่ง วิ่งลูดจ้า สองหก สองเก้า สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองหกนี่แอดจอยมักอยู่เลยจะรอบเช้าคู่เด่นแต่ว่าบ่ได้จับให้ รอบสำหรับคู่เด่นสองหกสองเจ็ดเนาะ จับให้แค่เฉพาะรอบบ่ายแต่เด่นเจ็ดหก หกสองหก อ่าเจ็ดสองเนาะเจ็ดสองหกสองรอบเช้าบ่ได้จับให้ สำหรับเด่นหนึ่งจ้ะ ตามักถ้าชอบคู่เด่นก็พิจารณาเบิ่งได้เนาะ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ดนะสำหรับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่มี หนึ่งหก หนึ่งหกหกหนึ่ง สำหรับ ตัวเน้นจ้า รอบบ่ายเด่นหนึ่งเน้นหนึ่งสามกับหนึ่งสี่ละกัน เด่นสองขอเน้นไปสองเก้ากับสองเจ็ด เด่นหกรอบเช้าจะหกสี่หกสาม สำหรับเด่นเจ็ดเน้นเจ็ดสามเจ็ดห้า เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเฮาวันที่ยี่สิบหกจ้ะแนวทางวันอังคารแนวทางมื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบมันจะมีตัวมักตัวชอบตามได้จะบ่มีตัวมักตัวชอบตัวชนก็คือ สามารถปล่อยผ่านได้แล้วจะมื้อนี้ค่อยมาปังๆเต็มๆเช้าบ่ายละกันจ้ะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า